สวัสดีค่ะ มิตรรักแฟนบอลทุกท่านทีเด็ดบอลเต็งวันนี้ เอสโตเนียพบกับเบลเยียม แข่งเวลา 1:45 นาทีเบลเยียมต้องพยายามเก็บ 3 แต้มให้ได้หลังจากทำได้แค่เสมอออสเตรียในบ้านนัดล่าสุด จนถูกอันดับทำแต้มบี้เหลือคะแนนเดียว อย่างไรก็ตามหากวัดเฉพาะเกมเยือนรายการนี้ต้องบอกว่ามีทีเด็ด เมื่อฟาดชัยติดต่อกันมา 8 ทริปกดไป 24 ลูก เสียแค่ 2 และมักไล่ต้อนคู่แข่งมาตรฐานต่ำขาดลอยประจำนะคะ อย่างวันนี้จะบุกเจอเอสโตเนียต้องบอกว่าเข้าทาง แม้เจ้าถิ่นมีการพัฒนาการให้เห็นในแง่ผลงานหลังจากแพ้แค่ 2 ตลอด 12 นัดที่ผ่านมาทุกรายการ ถ้าสถิติในบ้านคัดยูโรเป็นจุดอ่อนเมื่อพ่าย 5 เม็ดติดยิงได้แค่ 2 เสียถึง 12 ดังนั้นมองแล้วน่าจะเป็นโอกาสของปีศาจแดงแห่งยุโรปที่จะเดินหน้าเก็บชัย ชี้ชัดจัดเต็มนัดนี้แนะนำเชียร์เบลเยียมรับทรัพย์และกินเต็มแน่นอนนะจ๊ะ